สวัสดีนะครับ ครับวันนี้ครับก็เข้ามาตรวจงานนะครับอยู่ที่ ปะโค กุดจับอุดรธานีนะครับวันนี้ก็ นี่ครับ ฟ้าก็ครึมๆฝนนิดนึงนะครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเหมือนเดิม <laughs> ทุกวันช่วงนี้นะครับฝนตกบ่อยมาก อันนี้จะเป็นบ้านชั้นครึ่งนะครับหลังค่อนข้างใหญ่มากๆนะครับ อยู่ที่ปะโคกุดจับนะครับ หลังใหญ่นะครับช่างก็ตอนนี้ก็เข้าแบบนะครับ กำลังเข้าแบบคานนะ จะเทคานวันพรุ่งนี้พรุ่งนี้นัด รถปูนเข้ามาเทคานนะครับตอนนี้ก็กำลังเข้าแบบคาน อันนี้เป็นส่วนของชั้นแรกนะครับตรงนี้จะเป็นอีก ชั้นสองนะครับครึ่งชั้นครึ่ง ค่อนข้างใหญ่นะครับใหญ่มากนะพี่เนาะ ดูดิเริ่มเลยใหญ่สุดแล้วเนี่ยอะไรเงี้ยเออเต็มพื้นที่ของเมื่อก่อนตรงนี้เป็นบ้านหลังเก่าของลูกค้านะครับ บริเวณนี้เป็นบ้านหลังเก่าลูกค้าก็ทุบออก ตรงนี้สร้างบ้านมาสองสามครั้งแล้ว มันจะมีพื้นบ้านละพื้นบ้านเดิมยังอยู่ นี่ครับเข้าแบบก็ดินค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ตีตุ๊กตา ช่างก็จะตีตุ๊กตาอย่างนี้ครับแล้วก็ เข้าแบบ พอเข้าแบบเสร็จก็นี่ครับมันจะเป็นอย่างเงี้ย ข้างในแบบก็จะมีเหล็กแบบนี้นะครับ มีเหล็กที่ช่างมัดไว้ เหล็กพร้อมปอกนะครับเนี่ยอันนี้คือปอกของมันนะ ตัวนี้ก็คือปอกนะครับ อันนี้เหล็กใช้เหล็กใหญ่นะครับเนี่ยเหล็กตรงกลางเป็นเหล็กใหญ่เนี่ย พอเข้าแบบเสร็จปุ๊บเราก็เนี่ย พอ จริงๆต้องปิดช่องปิดอะไรให้ครบนะครับแล้วก็ แล้วก็พรุ่งนี้ก็เทคานนะครับพรุ่งนี้ นัดรถปูนเข้ามาเทเรียบร้อยแล้วครับ ครับก็ไปไปทีละขั้นตอนนะครับตีตุ๊กตาต้องตีแบบ ต้องแน่นนะครับเพราะว่าคานเวลาเทปูนลงไปรวมเหล็กรวมคานแล้วมันจะหนักมากๆเลยนะครับ ปูนหินทรายรวมกันสามอย่างกับน้ำนะครับคือหนักมากถ้าเรา ไม่ตีแบบท้องคานนี้มันก็จะคานก็จะโค้งงอนะครับ คานแอ่นอย่างเงี้ย อันนี้คือแข็งแรงมากนะครับคนขึ้นเหยียบได้นะครับ ตุ๊กตาแบบแข็งแรงครับ มันเป็นไม้แหละแต่เขาเรียกตุ๊กตา ผมก็งงเหมือนกันนะครับว่าทำไมเขาเรียกตุ๊กตา <laughs> จริงๆก็คือเป็นไม้อัดไม้เออเป็นไม้ยูคากับไม้ หน้าสามนะครับ แค่มองแค่นี้ก็จะมองออกนะว่าเป็นลักษณะแบบไหนนะเป็นแบ่งเป็นช่องนะครับ แต่ละช่องแต่ละช่องนี้คือเป็นห้องนั่นแหละครับ ห้องต่างๆที่แยกออกมา หลังนี้ก็รับผิดชอบโดยนี่ครับช่างหน่วยนะครับ ทีมงานของช่างหน่วยนี่ครับเป็นหัวหน้าช่างนะครับ แต่ละที่ก็จะมีแบบว่าหัวหน้าช่างของแต่ละที่นะครับดูแล หัวหน้าช่างก็เหมือนผู้รับเหมาคนหนึ่งครับสามารถดูงานตรวจงาน ได้ครับ มีความรู้ความสามารถ ลูกค้าท่านใดที่สร้างบ้านกับเราก็ไม่ต้องห่วงครับมีเรามีแบบนี้ทุกคนนะครับจะเป็นหัวหน้าผู้รับเหมาหัวหน้า คนงานอีกทีหนึ่งนะครับ ไม่จำเป็นต้องเฮียเฟิร์สไปก็ได้ครับจะมีหัวหน้าคุมตลอดงานครับ หัวหน้าที่ไว้ใจได้นะครับ
ตัด ตัดที่ใส่เงาใส่เกลียวก็ได้ บ่ใส่เกลียวใส่เหนียว ที่เกี่ยว
ครึ้มฟ้าครึ้มฝนใหญ่เลยนะตอนนี้ เดี๋ยวไปดูช่างทำงานกันครับพาไปดูช่างทำงาน หลังนี้ก็เป็นชั้นครึ่งใหญ่เลยครับ หลังเดิมของลูกค้าก็ใหญ่นะครับเป็นบ้านไม้แต่ว่าลูกค้าทุบออกหมดเลย บริเวณนี้คือบ้านหลังเดิมคือเต็มพื้นที่นะครับ เต็มพื้นที่ตรงนี้เลยแต่ว่าลูกค้าทุบออกหมด
มันไปสั่นบ่
เนี่ยครับ เป็นบ้านหลังเก่าบ้านไม้หลังใหญ่ๆประมาณใหญ่กว่านี้อีกใหญ่กว่าหลังนี้อีก
ไปสั่น
แต่เขาทุบออกเนี่ยหลังประมาณนี้เลย นี่หลังประมาณหลังข้างนี้ครับ ถ้าช่วงนี้หน้าฝนก็จะทำงานลำบากนิดนึงนะครับก็จะช้าไปหน่อยนึงครับ ช้ากว่าเดิมๆนิดนึงครับ
ต้องเขาแบบแล้วเขาต้องฉีดล่างต้องฉีดออก
อืม
คันฉีดคันฉีดเดี๋ยวนี้ กระเทียนอันนี้คือเก่า
นี่ครับใต้แบบเราก็จะมีอย่างเงี้ย จะเทลีนไว้นะครับเทปูนคอนกรีตไว้
ลงไปนะลิ้นเดียว
เนี่ยมันจะเป็นจะมีลีนไว้มันเทลีน
ทางมันเอารถมันไปแรงกันเขาไปกันเพราะว่าห้องบริอันนี้เขาคุมระดับเอา
เข้าแบบ
เดี๋ยวเราห้องกับเรียนที่ทำตัวนี้จบ ตัดใหม่ใส่
ครับเหล็กแล้วก็ เป็นอย่างนี้ครับเหล็กไม่มีลักไก่นะครับเหล็ก
เอารถตู้ดำไปใส่
คือปอก ปอกแล้วก็ใส่แบบนี้เหล็กก็คือใส่ครบหมดนะครับ
คือเขาก็ซื้อ
เนี่ยไม่มีลักไก่ไม่มีอะไรนะครับ
แปดสิบเทอร์โบพัง
บางที่อาจจะลักไก่นะเพราะว่า ใส่เหล็กน้อยใส่ปอกไม่ครบอะไรอย่างเงี้ยนี่แต่เราไม่มีนะครับ
บอลมัน
ทำให้ครบถ้วนหมดแล้วครับไม่มีลักไก่นะครับ
บอล
คืองานมาตรฐานนะครับตั้งแต่โครงสร้างนะอันนี้คือสำคัญมากนะครับ
เอามันไปส่งผู้ใด
ในโครงสร้างคือสำคัญมาก
ทั้ง
ช่างนัดช่างสี นู่น
ไอ้เจี๊ยบนี่
โครงสร้างสำคัญเราต้องทำให้มันละเอียดหน่อยนะครับ
อ่าแต่ว่าเมียเจี๊ยบ
โครงสร้างก็เหมือนขาเรานะครับ
ไปส่งนู่น
ถ้าขาเราไม่แข็งแรงครับบ้านมันก็ไม่แข็งแรงเหมือนกันนะครับ
เลยไปสามสี่ไม่ได้ สิบที่
ขาเราไม่แข็งแรงเราเดินเราอะไรมันก็ ไม่ดีนะครับต้องทำตั้งแต่อย่างนี้สำคัญให้ความสำคัญตั้งแต่โครงสร้างเป็นต้นไปเลยครับ
อยู่
ข้างเลย
ติดไฟแดงอยู่อันตลาดไฟสี
ตั้ง
แต่บ้านชั้นครึ่งก็เป็นที่นิยมนะครับ
เขียนมันบอกข้อมูลเลย
แต่เวลาทำก็จะยากนิดนึง บ้านชั้นครึ่งมันจะยากกว่าบ้านสองชั้นหรือว่าบ้านชั้นเดียวนี่
เขียนเนาะ
ชั้นครึ่งจะยากกว่าครับ
งานตัวขันเขียนบ่ถึงนี่
ยากแค่ตรงรอยเชื่อมระหว่างเนี่ยระหว่าง
บ่ติดทางนี้บ่ติดแต่ว่าขัน
ชั้นแรกกับชั้นสองเนี่ยชั้นครึ่งเนี่ย
แม่น แต่ว่าขันเขียนหน่อยบ่ถึงนี่
มันจะยากแค่ช่วงนี้ครับ
มันขึ้นได้มันขึ้นได้แต่แค่นี้เนอกรถ แล้ววันนี้ขันต่อยผลต่อไปบ่ถึง มันต้องไปตั้งคุณ ตั้งคุณเนี่ยมันรถพ่วงไว้ก็มี ยังว่า
นี่ไงก็ติดไฟนี่ไงถึงนี่
เออ
ติดถนนถนนนี้
นั่นแหละก็รอดูสายไฟนี่ฝั่งนี้ก็เอาเหล็กออกได้นะเนี่ย
เด็กออกอันถ่ายรถบ่ถึง
ถึงทำไมไม่ถึง
บ่ถึง
นี่เอาเหล็กเอาเหล็กโครงออก
เขาไปยืนเทียบรถที่เขามาส่งนี่เขาไปยืนเทียบคน
เหรอเข้ามาแล้วปะ
แม่ แม่ นี่ที่เขามาเทต่อหม้อดิ
อืม
ที่ต่อหม้อเทอันอันนี้ดิ
กำแพงฝั่งนี้ลูกค้าออกไหม
เอาออกเอาออกที่หลังก็คือต้องเฮ็ดไม่เบิด ปฏิเทศปูน
เอาไว้กันดินไหลก่อน
แมนกันดินไหลๆก่อน
ออกไม่ได้เพราะมันไหลได้ทางออกเลย
แมนวันนี้ไปทับรองน้ำคนนี้บัด
โอ้เละเลยล่ะเรื่องเลย
ครับเวลาเข้ามาตรวจงานนะครับก็อย่างนี้แหละพูดคุยกับ ทีมงานช่างนะครับว่าขาดเหลืออะไรแล้วก็ตรงไหนมาดู
ต้องเอาออกกัน
ว่ามันมีปัญหาตรงไหนอะไรเงี้ยครับก็เข้ามาตรวจสอบปัญหาแล้วก็แก้ไขในทันทีนะครับ ก็เราก็วิ่งดูงานอย่างนี้เกือบทุกวันนะครับ
เรียนร้อยต่อก็ไม่ถึงเลยครับแล้วต้องทำยังไงก็มี
ยังว่า
ก็ทุกวันเลยแหละไม่ใช่เกือบครับ
ที่ผมเนี่ย
ดูงานตลอดทุกวัน
ปูนมันสิ อย่างไรก็สิได้อยู่ครึ่ง
มันก็ได้แค่นี้ข้างในไม่ถึงเลย
หน้างานตอนนี้ก็มีทั่วอีสานนะครับ
นี่ขึ้นบ้านใช่ไหม
นี่แหละมีปัญหางาน
ไกลสุดตอนนี้ก็อยู่ที่ศรีสะเกษนะครับ
วัน เขาถอยหลังมัน
ติดนี่
มันกับสายไฟอยู่บ่
อยู่ไกลสุดอยู่ที่ศรีสะเกษนะครับตอนนี้ก็
บ่
วิ่งไปวิ่งมาเงี้ยเรา
เขาถอยถอยดากมาบ่
วิ่งดูให้มันทั่วถึง
เราต้องเอียงบุ่มอ่ะ
แต่หลังไกลๆก็จะ
เอียงมา
ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ค่อยไปดูครั้งหนึ่งนะครับหลังไกลๆนะ
ติดนี่ เขาเขามาเบิ่ง
แต่หลังใกล้ๆบริเวณอุดรนี่ก็
เขาต้องแจ้งเขา
อาจจะดูเยอะหน่อย
เขาเนี่ยมือแรง คือเทียมอื่นเราตรงนี้เขาให้เขาเขามาเบิ่งก่อน
ให้เขาดูหน้างานก่อน
แมน
ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ
สิ่งอะไรเครียด
อ่านปะโคเนาะเดี๋ยวหน้างานต่อไปเป็นหน้างานไหนผมอัปเดตให้ดูนะครับผม
เขาว่าตัวนี้
นี่สวัสดีนะครับ